ยีราฟ
ย่าเรียกไปทางโน้นแล้วอะ
บาตา
งับงับปันมาดูหน้า
ถ้าโดนกินนี่เข้าไปอยู่ในท้องมันแน่
เสือโคร่ง
ไม่เขามองกล้องพ่อ
โอ
แม่ เพราะว่าถ้าโดนสารเคมีอาจจะเป็นกอริลลาได้นะ
้ย อีกัวน่า
วาย
เรามาถึง
ก็เสียตังค์
สวนสัตว์เขาสนแล้วพอพาเขาไปชมข้างในนะ อืม วัดอุณหภูมิ ล้างมือก่อนเข้า กำลังเดินเข้ามาในสวนสัตว์เขาสน
อ่าอันนี้อันนี้นกเหยี่ยว
อันนี้เหยี่ยวดำ ปันปันเจออะไร
จะรักเอ๊ะ
ดูให้ดีนี่ดูป้าย นี่ มีขอ
ตัวอะไรหางยาวๆแบบ
มีขอ
มีคอ
นี่มันปั้นมีขอ
ตัวอะไร
มาดูนี่
ไหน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  อันนี้ลิง
ตูดแดงอ่ะ
<laughs> ชะมด
มดอยู่ไหนไม่
สันหางดำ
อยู่ในโอ่งนะ นั่นอยู่ในโอ่ง
อยู่ในโอ่งนี่ชะมด ดูข่าวพอดเลยแม่ดูนี่
ขนขาวมากเลย
อ่า
ไปป้อนอาหารยีราฟ
ไหนลิงลูกไหนลิง
ทางนี้ลูกทางนี้
ทางงดทางงดทางงด
เอารีบไปด้วยเหรอเอาตำรวจ
เจ้า เจ้า
อุ้ยตัวอะไรนะยีราฟ
<laughs> เขาวิ่งผิงเห็นยีราฟ
ยีราฟลูก นี่ลองขึ้นบันได นี่อาทิตย์คนละทางแล้วมาเจอกัน
ไม่มา อันนี้มาถ้าขึ้นบันไดนี่
พ่อถือหน่อย
<laughs> ออสซิล่าเรานี่ ไป
ยีราฟมากินแครอทแล้ว แครอทแครอท
เหมือนมันได้กิน
นี่รับร้องยังไง
ไม่หรอ
มีตัวไปหาย่าแล้วเอาปันปัน
<laughs>
งู ยีราฟ
ย่าเรียกไปทางโน้นแล้วอะ
บาตา ไม่กัดเหรอ
แย่เข้าไปลึกๆไม่ขาดเราเข้ามาไม่ได้เขาสินี่
อันนี้นี่
เอาไปแย่เอาไปแล้วไปแล้ว
มันกินแล้ว
โอ้ย
สูงเกินลูก
มันไม่ถึง
มาข้างล่างลูกข้างล่างเออนั่นแหละน่ารัก
อ่ะมาแล้วอ่ะปันให้ก่อน โอ้ยเขาค่อยๆกิน
แย่เข้าไปอีก แย่ไปอีกลูกปากเขาติดเหล็ก
อ่ะนี่
ได้ยินเสียงก๊อกอะไรไหม
อ่า ให้แม่เห็น
ไอออกเดินทาง
เห็นจุดๆเลยนะ
ถัดจากยีราฟเป็นกวาง
กวางนี่ใช่กวางเรนเดียร์ไหมเนี่ย
เนื้อทราย หูน่ารักจังเลย จูจี้บ๊ายบาย ผิงผิงเขาจะไปดูยีราฟดูสิไม่ยอมเดินไปกับพ่อ ดูสิเขาจะเดินไปถึงไหน ฮะ ไป อ่ะจุงมือ ไปดูอะไร ฮะไปดูอะไร ดูยีราฟใช่ปะ อืมชอบยีราฟเหรอ ใช่น้องน้องผิงผิงได้ตะกร้าแล้ว
ในตะกร้าเขามีฝรั่งด้วยนะ
เห็นแม่เดินมาเดินตามมาเลย
อ๋อ นี่ไงแม่ไปหายามาให้ ให้วาง
<laughs>
มีฝรั่งด้วย
มีฝรั่งด้วยไป อ่าได้ หญ้ามาแล้วมาเลี้ยงทรายเนื้อทราย มาอยู่ตรงนี้หมดเลย อ๋อบ้านอ้าวพ่อมีฝรั่งอ่ะ
อ่านไหมคะ
<laughs> อ่ะเก่งๆ กินฝรั่ง งับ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 
เฮ้ยน้อง เฮ้ยมันจะกัดไหมอ่ะ
นี่ไงเห็นไหมน้องก็ ปันปันเอาดิ ปันปันกลัว น้องไม่กลัว
เฮ้ยมันจะกัดไหม
ดูดูน้องดิ ดูน้องดิบอก เอา
พ่อพ่อให้เขาเองไม่
อ่ะอ๋อกลัวกัดมือน้องเหรอ
พี่มันกลัวแต่น้องไม่กลัว
เอาให้ตัวอื่นมั่งไปเปลี่ยน เปลี่ยนกอง เอาอีก เอาเอาให้ให้เขายาวให้เขายาว ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ อ้าวมัมมัม
อ่ะมาล้างมือล้างมือ
ไอ้ขิงเข่ง
ใจป้อน
น้องมันปันกลัว
ไม่อยาก
อันนี้กวางป่ากินใหญ่เลยอ้าวกินหญ้าไหม กินหญ้าตรงนี้ไหม กินไหมวันใหญ่ดิ จะกินผลไม้มันแก้วด้วย งับงับปันมาดูหน้า กินมันแก้ว
มันแก้ว
มันแก้ว
กัดกรอบกรอบกรอบเลย องค์ละมั่ง อยู่นี่ไงใช่เปล่า ไม่จริงอยู่กรงนี้นะแต่กรงนี้ไม่เห็นมีตัวอะไรเลยอ่ะอ๋ออยู่ข้างใน อยู่ข้างในนู่นแน่โอ้อยู่ไกลเลยข้างในเลยปั้นเลียงผา
แม่เลี้ยงผา
แม่น้ำผึ้งเลียงผา
ขาจ้า
เป็นที่มีกีบแต่ปีนเขาได้อะ
เพราะว่าน้ำมันเลี้ยงผ่าเลี้ยงผ่าเขาเนี่ยเหรอ
มหัศจรรย์
ทำมันทำไม
ดูสิน้องๆ
ไม่กินเขาหัวดัน
มามัมเอากินของน้องหน่อย
ไม่เอาแต่ฝรั่งน่าจะกินนะ อ่ะฝรั่ง
อ่ะป่ะป่ะ
นี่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 
ใจจ้า ขอบใจจ้าน้อง
จะกัดมือปะ
เออสิเอาเลยมันสั้นมันสั้น
เออเออลองลองนี้ได้ลอง เอา เอาหล่น อ้าวไอ้พ่อลองป้อน
รีบล้างมือเลยนะ
อ้าวกินฝรั่ง
อ่ะ ไป
มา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  ปันปัน
อันนี้น้ำซับ
รอยเล็บเสือ ใช่เปล่า
เนี่ยที่คอไดโนเสาร์เปล่า
นี่ โอ้ ใช่เปล่า
มันบากบากอ่ะ ฮะ
บอกไม่ได้ปลั้นนี่ตัวอะไร
วางไม่ใช่
เดี๋ยวพ่อไปดูป้ายก่อนกวางผา วันนี้คือกวางผา แต่เขาอ้วนนะน่าจะกินอิ่มกันดี
ก็ขอให้เป็นเวลานี่ไงรถให้อาหารเหรอ
ไป เดินทางต่อ นี่แมวที่แม่น้ำผึ้งอยากได้
อะไร
นี่ไง
แมวป่า
เดี๋ยวไปเป็นงูเหลือมมันต้องมาเรียกกันเลยนะ
นอนอยู่ตรงนู้นเลยตรงกลางกล้องเลยน้อง
เลยอะ
แมวป่า
แมวดาวแมวดาวอันนี้โซนนี้เขาห้ามให้อาหารลูก มันจะกินเนื้อ
อ่า
มากินเนื้อ
แมวดาว
แมวดาว
แม่เห็นไหมชะนีนั่นน่ะ
แม่เห็นเปล่า
ชะนี
ชะนี
ถ้าเขาปล่อยอยู่
ใช่อยู่ที่เกาะปันเดินมาดูสิ
มันเห็นตั้งนานแล้ว
อ๋อไม่น่าเขียนว่าเกาะชะนี
เร็ว
ไปใกล้ได้เหรอ
นี่เขาอยู่บนเกาะ มาเร็ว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  ชะนี ต้องไปด้วยเรืออย่างเดียวเลยดูสิ นู่นเป็นเรือ
เฮ้ยตัวสีทอง
อยู่ที่เกาะ เหมือนคนไหม ไปเราไปดูเสือกัน
อ๋อนู่นโอ้โหเขานั่งพักมีเจอน้ำแข็งใส
ตามแม่น้ำผึ้งไปดูเสือ
น้ำแข็งใส
น้ำแข็งใส
เดี๋ยวเราจะต้องน้ำแข็งใส
ใช่ไหม
ต้องไม่พลาดแน่ๆเลยอันเนี้ย
ใสไหมด้วย
แล้วเจอกันเดี๋ยวกลับมา โอ้โหมีใส่ใหม่ที่ปันปันชอบด้วย เต้าหู้เผือกเดินมาข้างในมีของกินด้วยไอ้ปันระหว่างรอไปดูเสือดูกรงแรกก่อนเลย
เปียะปอเปียะ
คืออะไร
เสือดาว
เพราะนั้นเรามาไม่ถึงตรงนี้เนอะอุ้ยทำไมนอนแอ้งแมงอย่างนั้นล่ะ
มันเสือโอ้ เสือ
เสืออะไรเสือดาว
ดาว
โอ้ยพ่อทำไม
โอ้ยห้ามอยู่ใกล้
อ้วนจัง
ให้ดูห่างๆ
อ้วนจัง
อ้วนไหม
อ้วน
นอนอาซ่าเลย
ไปดูตัวนั้นไปดูตัวนั้น
ตัวนั้นนอนอ้าซ่า อันนั้นหลับไง
ไปไปเดินโอ้มาอยู่กรงสุดท้าย
อันนี้นะ
โอ้ อันนี้มาตรงนี้แอบหลังพ่อแอบหลังพ่อ
เสือโคร่งป่ะ เขาเล่นกันหรือเขาทะเลาะกันไม่รู้นะตอนนี้
อันนี้
อันนี้คือโชว์ใช่ไหม
อันนี้คือเสือโคร่ง น้องๆดู
ปันมาหาแม่ อาปาก กลับกลับกลับ
โอ้เอาน้องดูตัวนี้ ปันปันกลัว
อันกลัวเขา
ไป ไป
แล้วมาเจอตอนเขากำลัง นี่กันไง
ปันปันไม่อยู่แล้ว
คู่กันเลย
เขาแย่กันเขาเล่นกัน
อะไรคู่กัน อะไรหมด
หมดเครื่องหมดแล้ว นี่ได้แล้วใส่แล้ว
ขายดี ค่ะ นี่ป่ะค่ะจะได้ชื่นใจ
อ่าพิงพิงจ้า อ่าทดสอบความอร่อยก่อนเลยหกก่อนเลยมาพ่อตักให้ พ่อตักให้ จะตักเอง ให้เราก็เดินลงแล้วไปอีกฝั่งหนึ่ง ปานมาดูกรงแรกนี่อะไรเนี่ยกระจงหนู นี่
น่ารักกระกระจงหนูเหรอ
กระจงหนูอยู่ข้างในรูนะ
กระจงหนูอยู่ไหน
นะอันนะอันนี้กระจงกระจงควาย
กระจงควาย
มันปัน
เขาบอกกระจงควายแม่ตัวใหญ่อะตัวเล็กเขาเรียกกระทง
มาอีกกรงหนึ่งไก่ฟ้า หลังขาว อันนี้ไก่ฟ้าหลังขาว
ก็ก็ไม่รู้เนี่ยแม่หางยาวมาก
ตัวนี้สวย ตัวนี้สวย นี่ นี่ไก่ฟ้าพญาลอนู่น
กวนหน้า
มาดูอีกัวน่า
โอ๊ยทำไมหน้าใหญ่แล้วตัวเล็กอะ
ดูตัวเล็กที่ไหนตัวเบลเลอร์นะ อุ้ยเห็นเปล่าอยู่บนหิน
อีกัวน่า
น่ากลัวเปล่าเหมือนของเนี่ย
น่ารัก
อุ้ยอุ้ยเขามองกล้องพ่อ
โอ
แม่ เพราะว่าท่านโดนสารเคมีอาจจะเป็นก็อดซิลล่าก็ได้นะ
้ย อีกัวน่า ไอ้ปันบอกเขา
เพราะถ้าถ้ามันเป็น
ฮะ
ถ้ามันเป็นก็อดซิลล่านี่แย่เลยนะ
นี่ไง
ถ้ามันโดนพลังงานนิวเคลียร์
นี่ไงมีเหมือนกันเลยอะ
มันจะกลายเป็น
ก็อดซิลล่า
ก็อดซิลล่า
เหมือนกันเลย
ตัวเนี้ยนะ
เออไปดูต่อ
พ่อ
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่น้อง
เราต้องเข้าทาง
ได้ไปดูอีกกองหนึ่ง นกขุนทอง
น้องจ๋า น้องจ๋า น้องจ๋า
นี่ไง
เจอแบบเนี้ย
โอ้โห
พ่อนกยุงใช่เปล่านั่นน่ะดู
ไหนไหนไหนยุง
แม่ หนูเจอนกยุง
แม่น้ำผึ้งมาเร็ว
เนี่ยแม่เห็นไหมเนี่ย จะปันไปดูป้ายเองก่อน
ๆใคร อ่านเป็นปะ
เฮ้ยนกยุง
โอ้รู้ด้วย
เนี่ย
เออใช่นกยุงไทย
แม่
<laughs> มันปันรู้
หนูเจอนกยุงไทยแม่ โอ้ยพ่อนกอะไรอ่ะขายาวจัง
อันนี้นกยุงไทยอันนี้ นกอ่าตักกลุ่ม ปันดูสิ เขาพักขา
พ่อติดทีเดียวนี่เลือดออกเลยแหละดูปากมัน
เลือดออกเลยเหรอเนี่ยนะ นะ
นั่นน่ะตัวอะไรอ่ะ
มันตัวอะไรอ่ะ
น่ะ
ไปดูสิ
ตัวดำนั่นน่ะ
โอ้ น่าตื่นเต้นจัง
ตัวอะไรอ่ะ
มันคือตัวอะไรไปดูข้างๆสิ ไปดูชื่อก่อนดูชื่อก่อนพ่อดูชื่อ พญากระรอกดำ
แม่หนูเจอพญา กระรอกดำ
พญากระรอกดำ แสดงว่าตัวต้องใหญ่มากๆ
กระรอก ตัวใหญ่ที่ไหนล่ะ
กินกล้วยอยู่
ตัวเล็ก อ้าวไปดูโซนอื่นกันเถอะ
ป่ะ
ด้วย
หนูอยากไปดูบอล กระรอกสิว
ไหนไหน อันนี้กระรอกอะไรเนี่ยดูสิ กระรอกสามสี
ค่ะเอ๊ะกระรอกสามสี เนี่ย
อุ้ย ดูสิผมก็เอาอาหารมาให้ ไหวไหว
อุ้ยนี่ไงสามสีจริงด้วย
ไหว สามสีจริงๆไง
ชัดเลยแม่
เนี่ยแม่ดู
ท้องมันสีน้ำตาลนะแล้วข้างๆขาวนี่เขาก็เล็บสั้น
โอ้ขึ้นมานี่เนี่ยฟันดิอยู่ดิ ลูกเอ๋
พอนอนแล้วโดนไง แม่ตัวนี้ใหญ่
อีนาคเล็กเล็บสั้น
เห็นกินไก่ไง
อีเห็นข้างลาย
อีเห็น
ข้างลายด้วย นู่นนอนอยู่นู่น
ข้างบนนู่นด้วย
ข้างบนอยู่ไหน
อีเห็นนี่
<laughs> นี่มองไม่เห็น
เจอกระต่ายดำ
ไหนไปดูกระต่ายดำกัน
แต่คุณก็หลับเลย
ว้ายฉันปันมาดูแบ็คคูนสิคอห้อยเลย
แต่คุณนอนหลับเหมือนเราเลย อ้าวตื่นแล้วอ๋อเหมือนแมว
มันจะนอนทั้งวันอ่ะ
แบ็คคูน
อ่ะ
มันจะนอนทั้งวัน
อุ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้ยสองตัวเอ้ยดู
โอ้ยอ้วนอ่ะ
เอามาโชว์เลย
โอ้โห
<laughs> เอามาโชว์
โถบังบังแฟนเขาหรือเปล่า ตัวไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ปันขาห้อยเลยดูสิ
ขาห้อย ไปนอนเบียดกันได้ตัวเองก็
อันนี้แรคคูน
กระต่ายดำ
ดูกระต่ายดำสิ
เขาหลอดใหญ่
โอ้นี่ก็ของกินเหลือ
โอ้ที่มันปันไปเลี้ยงวันนั้นสวยนะอันนี้สีดำหมดเลยนี่หมากงเม่น เม่นใหญ่ แผงคอยาว ดูสิ
ตกใจสลัดขน
ยืนดีๆนะ
แม่น
สลัดเหรอ สลัดเหรอ
แม่น แม่นนี่
มีจระเข้เลย
ดุมาก
นายไปดูจระเข้กัน
จระเข้
จระเข้ดำจืด
โอ้
ยืนดิยืนยืนดิ
มันจะกระโดดไหม
ไม่โดดให้กงกันอยู่ โอ้โห ดูดิ
ถ้าโดนกินนี่เข้าไปอยู่ในท้องมัน
ไปดูสิทำไมเป็นกลองขนาดนั้นทำไมมาอัดกันอยู่ตรงเนี้ยฮะ ไม่แออัดเหรอ
ตัวเล็กตัวโอ้ย
หุย วายคอออกมาแล้วมาก ดูผ่านกล้องอาจจะไม่ใหญ่นะน้องๆอันนี้เท่ากับขาโต้เลยนะ ว้าย อันนี้งูเหลือม อันนี้งูเหลือม
พอน พอน
มีข้างล่างเขาเดินดุ๊บๆอยู่ตอนปันเรียกอ่ะนั่นไง
อันนี้พังพรเนาะ
ใช่พังพร
พังพรต้องอยู่กับงู
พังพรธรรมดาเขาบอก
อ๋อ
ส่วนข้างหลังงูเห่า
อาจจะ ไหน
เนี่ย
วาย
กลัว
กลัวไหมกลัวงูเห่าเปล่า
งูเห่าตัวยาวมากเลย
เห่า เออห้ามอยู่ใกล้รู้ไหมมันจะพ่นพิษตาย อันนี้งูจงอางกำลังลอกคราบอยู่ อยู่ในโอ่ง ปันปัน เจอนกเงือกยัง นกเงือกหัวแรด มองอะไรเดียวมองอะไรเนี่ย
ทำไมไม่กัดต้นไม้
ไปอันนี้ก็หมดแล้วแล้วก็เดินกลับละปันปันเขาไปดูไอศครีมแล้ว
แม่ถือให้ก่อน
ก่อนออกแล้วก็ล้างมือให้เรียบร้อยก่อนนะเพื่อความสะอาด
อ่ะเดี๋ยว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  อ่ะปัน มีสบู่นะคะในสบู่ขวดไหม
นี่นี่นี่ อ่านี่
ได้ที่สบู่ อ่ะแรงเลยเปล่าเพราะ
บายบายยางบายบายเพื่อนยางบายบา
เจอกันใหม่นะคะ
ย เจอกันใหม่ไงก็ฝาก
ฝากช่องปันปันผิงผิงพาเพลินด้วยค่ะ ตอนนี้น้องๆจะไปกินไอติมให้ชื่นใจแล้วก็เดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ
แต่แม่บอกให้เอาผักเข้ากินที่ร้าน
บ๊ายบาย